สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ <laughs> ยายคำเย็บเสื้อค่ะ เอาให้คุณผู้ชมเบิ่ง ใกล้บ่เห็นบ่คะ เพิ่งจะเย็บเสร็จค่ะ ว่าสิถ่ายให้เบิ่ง <coughs> ตั้งงานหลายตูเนาะเมื่อกี้เพิ่นมาเอาไปห้าตูยายคำว่าสิถ่าย ให้เบิ่งอยู่ว่าสั่นบ่ทันค่ะ <laughs> บ่ทันเข้าเจ้ามาเอาไปก่อน ลูกค้าเพิ่นก็ว่าเอาถ่ายติล่ะยายว่าสั่นถ่ายจังไดเนาะเพิ่นบ่รู้จักว่าเฮาถ่ายลง YouTube ก็เลยได้ตัวเดียว <laughs> ได้ตัวเดียวให้เบิ่งค่ะห้าตัวหันนี่แต่ตัวงามๆเพิ่นก็มาลองเบิ่งเทิงยายเทิงหลาน มาลองเทิงแม่เทิงลูก งามงามค่ะ เพิ่นตัวนี้น้อยเนาะ ตอกบอกเต็กเม็กโอ้ยเพิ่นถึกใจขนาดค่ะเพื่อเจ้า มาตัดเต้โดนแล้วเต้อีหลีได้โดนค่ะ มาตัดหัน บ่ได้มาตัดโดนแล้วหนนะเราก็ว่าแม่นสร้างเลิกเย็บไปเนาะเลิกตัดไปหนนะคะ เราก็เลยอันมาเหลือเจ้ายังตัดผ้าอยู่เนาะอุ้ยเสี่ยวผ้ามาตัดว่าซั่น เพิ่นเอามาตัดแล้วเพิ่นก็ดีใจเพิ่นว่าเอาไปตัดอยู่กรุงเทพเอามานุ่งบ่ได้ว่าซั่นเสี่ยวไม่แก้บ่เพิ่นว่ายายคำบ่รับแก้ค่ะ เพิ่นอยากให้แก้ตัดใหม่นะคะยายคำบ่แก้เพราะว่า มันเสียเวลา รับตัดอย่างเดียวค่ะถ้าเป็นแก้มาแล้วเรียบร้อยเห็นมาตัดใหม่เห็นได้อยู่ค่ะ <coughs> ยังเหลือผ้าถุงค่ะ ตัดผ้าถุงเนาะเพราะว่าเสื้อเล็บเละอันแล้วๆนะคะ สิเฮ็ดผ้าถุงบัดนี้ผ้าถุงนี่ก็อัดกาวคือกัน จะเป็นผ้าถุงอัน ป้ายมาเลยก็ใส่กระดุมนะคะข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นนิยมใส่ผ้าคามแบบนี้ล่ะค่ะ ใส่ผ้าคามแต่เมื่อกี้เห็นเพิ่นเอาไปหัน บ่มีผ้าเป็นผ้าฝ้ายอยู่ผ้าฝ้ายสุดหนึ่งแต่บ่แม่นสีคามเนาะค่ะเนาะเป็นสีชมพูนะคะ <coughs> เป็นสีชมพู ช่วงนี้หันงานหลายๆ <laughs> เฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ มีแต่ผู้อยากเร่งใส่อันปีใหม่นะคะ วิทย์ปีใหม่ ยายคำหัน วันที่3เนาะ3ถึงวันที่12นะยายคำสิบ่ค่อยอยู่บ้านจักปีถือว่าเป็นช่วงพักผ่อน ยายคำสิไปปฏิบัติธรรมอยู่อันจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนะคะช่วงหัน ก็ สิพักผ่อนบอกลูกค้าว่า เป็นช่วงพักผ่อน <laughs> ปีหนึ่งจะพักผ่อนอยู่2 ครั้ง มีเดือนมกรากับเดือนกุมภา <laughs> ยายคำสิไปนั่งรับตาค่ะคุณผู้ชมคะ <laughs> นั่งหลับตาบนเม่นรับอย่างได้รับไปเลย <laughs> ง่วงนอน ตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ดึกนอนกะบ่ดึกเนาะ นอน3 ทุ่มแต่ว่าเฮาแปลกที่แปลกทางค่ะนะคะ ไปนอนในเต็นท์จังเสียคนมันหลายจังเสียนะแต่ตี 1อะหลังคนก็ลุกเลยเด้ลุกไปอาบน้ำแล้ว เพิ่นย่านห้องน้ำมัน <laughs> อังกันว่าสั่นบ่อังดอกค่ะห้องน้ำเยอะแยะแต่ว่าเพิ่นตื่นเต้นนะคะ อันอีกอย่างเพิ่นก็ต่างคนก็ต่างขวนขวายเนาะไปปฏิบัติธรรมหั้นนะคะบ่แม่นว่าเฮาสิไปกินแซ่บนอนหลับหั้นนะคะ ต้องรีบขวนขวายอัน หาไอ้นั่นให้ตัวเองหั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ เนาะไปปฏิบัติธรรมนะบ่แม่นว่าเฮาสิไป เอาแต่หลับแต่นอนหั้นนะคะหลังคนเขาเจ้าก็เอาอีหลีเด้หลังคืนก็บ่นอนเลยเด้นั่ง อันสมาธิจนซอดแจ้งโคลูผู้เด้เขาเจ้าเฮ็ดหั่นหลังคนก็เลยบ่หลับบ่นอนหั้นนะคะ แต่ว่าเอาเต็มที่หั้นนะเนาะได้ไปเฮ็ดแล้วจังซี่แต่ยายคำก็บ่ค่อยสู้เพราะเท่าใด <laughs> ยามอันหมู่สวนโอ้ยบ่ยามเพิ่นให้นอนก็นอนค่ะ <laughs> ยามเพิ่นพาเฮ็ดก็จังเฮ็ด <laughs> เพิ่นบอกว่าผู้ใดหั่นก็ปฏิบัติเองเด้อว่าซั่นโอ้ยบ่ <laughs> เอาซ้ำแฮงเฮาเฮ็ดได้หั้นนะค่ะ <laughs> คุณผู้ชมเฮ็ดอีหยังอันนี้ค่ะเดินทางสายกลาง <laughs> ก็ เป็นคนตลกตลกเนาะยายคำก็ได้ <laughs> เป็นคนตลกตลกอ้าวซ้ำใดเฮ็ดได้ซ้ำใดก็เอาหั่นนะ <laughs> บ่ได้อันหั่นพอเท่าใดดอกแต่กะมักเป็นคนเข้าวัด เข้าวัดฟังธรรมหั่นนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้ก็มื้อวันพระเนาะค่ะเนาะ ไปวัดมื้อเช้าก็ไปวัดทำบุญ ไปทุกวันค่ะบ่มีวันหยุดนอกจาก ว่าสิป่วย <laughs> ไข้ไปบ่ได้หั้นนะคะจังสิเซาไปวัดหั่น เพราะว่าเดี๋ยวค่ะมันไปทุกมื้อตื่นเช้ามานี่ ต้องเฮ็ดกับข้าวหั้นนะคะมื้อเช้านี่ก็แกงไก่อีกแล้วไปเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็วัตถุดิบในตู้เย็นนั่นเบิดเลยเด้ <laughs> จักสิหาหยังบัดนี้ <laughs> ก็ม่วนน่ะนะคะเนาะชีวิตเฮาบ่ได้อันหั้นหลวงหลายไฟมากอีหยัง เอาที่เฮาอัน เฮ็ดได้อยู่ได้เนาะค่ะเนาะ ทำบุญบ้างหั้นนะเพราะว่าเฮาเกิดมานี่หั่นเฮาก็มาคนเดียวหั้นนะคะ เวลาเฮาไปเฮาก็ไปคนเดียวบ่มีผู้ใดซอยเฮาได้หั้นนะเพิ่นว่าเพราะว่าโลกข้างหน้ามันมีอยู่จริงเพิ่นเว้าหั้นนะพระเพิ่นสอนเนาะค่ะเนาะเฮาต้องหาบุญเป็นที่พึ่ง <laughs> อันก็แล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะเนาะยายคำก็ได้ว่าหยังหากเว้าให้ฟังหั้นนะคะ <laughs> เว้าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังหั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ เนาะ นี่แหละก็มีแต่ตัดผ้า ไปวัดมากะตัดผ้าอยู่แต่น้ำผ้าจังสิเลยค่ะ <laughs> อยู่แต่น้ำผ้าเฮ็ดแต่น้ำผ้าเนาะ เพิ่นก็มาเอาไปแล้วมึงยาโอ้ยเสียดายนี่ยังว่ามีแต่ตัวงามๆมาเสียมาเอามาอ้างคุณผู้ชมอยู่ บ่ทันซ้ำ <laughs> ว่าเย็บเสื้ออันเย็บเสื้อตัวนี้แล้วก่อนว่าซั่น ว่าสิเย็บเสื้อตัวนี้แล้วก่อนจังเซียนจังสีท้ายว่าสันว่าได้หลายแล้วนะคะอันนี้อัดกาวได้นี่ค่ะคุณผู้ชม อัดกาวค่ะกาวสีดำแต่ว่าผ้าเพิ่นสิเป็นผ้าทิ้งๆค่ะนะคะอัดกาวมันจังสีงามถ้าบ่อัดกาวนี่หันยับบ่งาม อัดกาวก็จะเรียบร้อยแบบนี้แหละค่ะนี่ เพิ่นสีใส่วันที่เท่าใดล่ะวันที่21นี่ค่ะ เนาะเมื่อนี้วันที่ 15เลยได้นี่ยังผ้าถุงค่ะยายคำต้องเฮ็ดไหนมาทันเพราะว่าเพิ่นสิ ไปงานแห่ปลานะคะคุณผู้ชมคะ งานเทศกาลปลาอำเภอศรีสงครามค่ะนะคุณผู้ชมเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเบิ่งเด้อ หลายมื้ออยู่เด้วันที่ โอ้ยวันที่เท่าไหร่บุหลายยายคำก็ยังบ่ฮู้แน่นอนเพราะว่าบ่เห็นอีหยังค่าเฮ็ดงานนะคะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> เอาซ้ำนี่เลยเนาะ มาเว้ามาคุยบ่ได้มีวิดีโอหยังมาลงค่ะนะ เนาะบ่มีวิดีโอหยังมาลงให้เบิ่งเฮามีอาชีพเย็บผ้าก็เอาผ้าตัวมาโชว์ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาเว้ามาคุยเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ยายคำในเด้อ อัน จังใดก็เข้ามาพูดคุยกันนั่นนะคะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ